ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะ ไปหาอะไรกินกันก่อน หิวข้าว <laughs> มันจะมีร้านอยู่ข้างๆเนี่ย หลายร้านมากเลยนะฮะจะเป็นร้านข้าว เรากินข้าวดีกว่า กินอย่างอื่นมันไม่อิ่ม กินเอาแบบ หาอะไรกินที่แบบ กินแล้วอิ่ม <laughs> กินแล้วจบดีกว่า แล้วก็เวลาเดินทางเนี่ยการกินเราก็ต้องระวังนะฮะเราอย่าไปกินเผ็ดมาก อย่าไปกินเยอะมากเพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวกินเยอะมันก็จะขับถ่ายใช่ไหมฮะ กินเผ็ดมากก็มีเสี่ยง ที่จะ ท้องเสีย อัดปเตะ มีอะไรกินบ้าง Nasi soga นี่ดีกว่ากินตับ Kah tiga orang ni. Sama nasi tiga orang sana. Makan sini. กินตับวัวแล้วก็อะไร อย่างเดียวพอ Ada apa lagi tak? เดี๋ยวรอเขาใส่นะ ก็บรรยากาศเป็นอีกแบบนะ <laughs> คือ รถไฟเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบชีวิตมันช้าลงอ่ะ slow life คือเราเร่งรีบตลอดไงกับงานนู่นกับนู่นนี่นั่น พอมานั่งรถไฟรู้สึกว่าชีวิตมันรู้สึกว่า ช้าลง รีแลกซ์ขึ้น สบายๆไม่ต้องเร่งรีบอะไรมาก นะ ก็ลองดูนะเพื่อนนะครับลอง มาเดินทางแบบรถไฟกันบ้าง นะฮะเผื่อว่าแบบ จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต <laughs> พูดเซเวอร์เลย แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะมัน คือเรารีบมาตลอดอ่ะ ชีวิตรีบเกินไปมันก็ไม่ดีนะฮะมันทำให้เราไม่ทันได้ไตร่ตรองนะ ต้องค่อยๆ อันนี้ข้าวของเรานะฮะจะเป็น ข้าวตับวัว ผัดนะฮะ หิวกินก่อน โอเคเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปละหมาด แล้วก็ รอรถไฟมา คือร้านที่เนี่ยเขาเริ่มขายตั้งแต่ตี 5ตอนเช้าแล้วก็ถึง5 โมงเย็น ก็ตามเวลารถไฟอ่ะนะฮะตอนเช้าก็มาเตรียม เพื่อจะให้รถคันแรกเนี่ย ที่จะออกได้ทันกินข้าว แล้วก็ตอนเย็นก็5 โมงเย็น คนก็ไม่มีละนะฮะเที่ยวรถไฟก็หมดละ แล้วก็ปิดร้านนะเป็นร้านที่บริการให้กับคนที่เดินทางกับรถไฟโดยเฉพาะนะ มันก็มีหลายร้านนะ มีข้าวมีน้ำมีอะไรก็ราคาท้องถิ่นเลยเพราะว่าเป็นร้านท้องถิ่น ไม่ได้แพงมาก ก็จะให้น้ำซุปด้วยแล้วก็ผักนี่มาเยอะเลย ร้อนๆอร่อย ผักก็ อร่อยเหมือนกัน โอเคเลยใช้ได้ กินไปดูรถไฟไป <laughs> รีแลกซ์ดี Apa kok meja ni? Itu telur apa dah, daging hati dengan telur. Ha, itu yang ไข่ดาว Apa? 40 kok. 40 บาทนะฮะ ถูกมาก ตับวัวกับ ไข่ดาว 40 บาท โอ้ ราคาดีมากเลย เรากินเมื่อกี้ เดี๋ยวมาเซ่ เดี๋ยวจะไปละหมาดนะ